มาต่อที่วันอาทิตย์ดีกว่าครับพี่เม้งเกมที่ 7 แมนยูพบกับเลสเตอร์ซิตี้แมนยูเนี่ยในเกมลีกเพิ่งจะเสมอเชลซีไป1-1 ซึ่งเป็นผลเสมอที่พี่เม้งมองว่ายังไงบ้างครับ
คือเชลซีกับแมนยูที่เล่นกันน่ะคุณภาพเกมผมว่ามันต่ำนะผิดพลาดกันบางคนบอกว่าแมนยูเขา press ดีเชลซีเลยพลาดเชลซีตัวผู้เล่นแต่ละตัวความสามารถเฉพาะตัวดี
ครับ
แมนยูก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ถูกหมดนะ
ครับผม
เพียงแต่ว่าผมดูในเรื่องของการรับส่งบอลจังหวะในการเล่นเนี่ยคือแมนยูอ่ะผมชินอยู่แล้วว่าการรับส่งบอลต่อบอลอ่ะมันไม่ค่อยแม่นยำหรอกแต่เชลซีช่วงหลังอ่ะข้างบนเนี่ยเขาเล่นดีดูดันแต่ว่าเกมที่เล่นกับแมนยูอ่ะผมมองว่าเขาไม่ได้เล่นแบบเดิมเขาผิดธรรมชาติเขาบุกไม่เต็มตัวเอางี้ดีกว่าผมยังมองเลยว่าถ้าเชลซีเล่นแบบที่เราเคยเห็นนะเอาเฉพาะซีซั่นนี้ในยุคเอนโซมาเลสกาผมว่าชนะแมนยูได้เลยเพราะว่าคนละทีคนละทีสองทีแบบนี้ผมว่าเชลซีอันตรายนะคมกว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยครองเกมได้ดีกว่าด้วยซ้ำ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับผม
เพียงแต่ว่าเชลซีเนี่ยไม่กล้าได้กล้าเสียนะผมมองว่าวันนั้นนะ
แล้วเกมที่ไปชนะPAOK ไป 2-0 พี่เม้งได้ยิ้มยิ้มออกมาบ้างไหมครับ
คือมันเป็นเกมที่ต้องชนะอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ผมก็มองว่าแมนยูจะชนะแต่ยังมองว่าเอ๊ะน่าจะเสียสักลูกนึงก็ผมก็ทายสกอร์ไป 3-1 เพราะว่าแมนยูเสียประตูง่ายไงในเกมยุโรปบางทีก็ละหลวมบุกเพลินๆโดนอะไรเงี้ย
ครับ
คือ PAOK เป็นทีมที่คุณต้องชนะถ้าไม่ชนะนี่มันโอกาสเข้ารอบมันน้อยแล้วนะเพราะว่าเล่นมา3นัดมี3แต้มอ่ะแล้วนี่คือเกมในบ้านนะคุณต้องชนะถ้าจะเข้าติด1ใน8เนี่ยคุณต้องมี15คะแนนนะ
ครับผม อืม
โดยประมาณนะเฉลี่ยนี่คุณเพิ่งมี3แต้มเองก่อนเตะกับ
ครับผมครับ
PAOK เนี่ยคุณมี3แต้มจาก3เกมเหลือ5นัดเนี่ยถ้าคุณไม่ชนะ PAOK เนี่ยทีเนี้ยลำบากแล้วคือโอเคแหละติด8ถึง16ยังได้
ครับผม
Play Off แต่คุณก็มีแมตช์เพิ่มขึ้นมาอีกไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเข้าไปอยู่1ใน8ให้ได้
ครับ อืม เพื่อลดจำนวนแมตช์ลง
ใช่
แล้วเกมล่าสุดเนี่ยอามัดที่เพิ่งยิงไป2ประตูเนี่ยแล้วฟอร์มกำลังมาเลยอะครับพี่เขาว่าผมคิดพี่คิดว่าเขาจะเบียดกานาโชกับแรชฟอร์ดออกไปเลยได้ไหม
คือไอ้2ตัวเนี้ยนะซีซั่นนี้มีคนถามแบบนี้เยอะนะผมบอกแล้วว่าถ้าจัดไม่เกรงใจเนี่ยแรชฟอร์ดต้องนั่ง
ครับ
เอาอามัดเล่นแล้วก็กานาโชเล่นหลายนัดนะตั้งแต่เทนฮากอยู่มันไม่ค่อยใช้อามัดนะมันมีช่วงหนึ่งที่ฟอร์มดีๆเนี่ยเล่นๆไปแล้วก็หายไม่ใช้มัน
ครับ
ตอนหลังก่อนที่เทนฮากจะโดนปลดเนี่ยก็ยัง
ครับ
มีรูปในโซเชียลที่ว่าเปลี่ยนมันลงมาหลังจากอันโตนี่จำได้ไหมที่อันโตนี่ได้เล่นก่อนแล้วเปลี่ยนมันลงมาเป็นสำรองแล้วมันหน้ามันเซ็งแล้วตอนหลังนักข่าวไปถามเทนฮากบอกว่าอันโตนี่ซ้อมดีนู่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยผมก็ขี้เกียจจะพูดแล้วไงคือแฟนบอลก็เห็นอยู่ระหว่างอามัดกับอันโตนี่หรือว่าอามัดกับแรดฟอร์ดในบางช่วงบางตอนเนี่ยถ้าคุณบอกว่าคนนี้ซ้อมดีนู่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องดูเกมในสนามด้วยดิคนไหนลงไปแล้วทำผลงานดีมันมีช่วงหนึ่งที่กานาโชลงก็ทำได้ดีแอสซิสต์ยิงอามัดลงก็ทำได้ดีใครเล่นก่อนเล่นหลังเนี่ยลงไปทำได้ดีหมดผมก็ยังบอกเลยว่าเฮ้ยไอ้2ตัวนี้น่าจะได้ลงทั้งคู่เลยนะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะแรดฟอร์ดมันก็มาให้หายอันโตนี่ไม่ต้องไปพูดถึงมันนะแล้วแต่ feel มันเลยวันไหนนี่หายเจ็บกลับมาแล้วก็ยังเป็นสำรองอยู่คือพูดตรงๆว่าถ้าจัดไม่เกรงใจอ่ะคุณต้องเอาอามัดกับกานาโชเล่นฟุตบอลแมนยูตอนนี้มันต้องพึ่ง2ตัวนี้
ครับ ครับ
กานาโชเนี่ยนะ มันจะดีจะแย่ยังไงนะจะด่ามันยังไงอ่ะผมถามว่าตัวอื่นมีตัวไหนแบกทีมบ้างอ่ะในตัวรุกอ่ะเอาดิคือสื่อหรืออะไรไปเสี่ยมเรื่องทัศนคติเรื่องของไปตอบแฟนบอลไปอะไรผมว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาโค้ชก็มีหน้าที่ไปบอกเขาดิอย่างเมื่อคืนเล่นกับ
ครับ
PAOK อ่ะกานาโชแม่งผิดธรรมชาติเลยผิด feel เลยรู้เลยว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วอ่ะ
ครับ ครับผม
โอเคแหละจังหวะจ่ายจังหวะมันไม่พอดีเพื่อนสอดมาอ้อมหลังมามันให้จังหวะสวยแต่ว่าน้ำหนักไม่ได้หรือเขาจ้องอยู่แล้วไอ้นี่อ้อมมาเขารอดักพอมันเป็นดักรอปุ๊บจ่ายไปติดมันทำให้มันเกร็งอ่ะผมว่าเรื่องแบบเนี้ยมันบางทีเนี่ยไม่ต้องไปเน้นไป fix อะไรมันมากหรอกพูดให้มันเข้าใจอ่ะรู้เรื่องว่าจังหวะเนี้ยควรให้เพื่อนอยู่โอกาสดีให้นะมึงเล่นแบบเดิมแบบเปลี่ยน way จินตนาการมาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าละเอียดหน่อยจังหวะเนี้ยเพื่อนมาสวยมึงต้องให้
ครับ
แต่ถ้ามึงมั่นใจมึงก็ยังเล่นก็เล่นแบบเดิมคือต้องไปคุยอ่ะสื่อสารให้เห็นไม่ใช่ว่าจะต้องเพื่อนมาอ้อมมึงต้องให้ทุกลูกไม่จำเป็นสำหรับผมเนี่ยตัวรุกจินตนาการน่ะสำคัญสุด
ครับ อืม ครับ
ถ้ามึงเล่นตามลายตาม feel หมดเนี่ยคู่ต่อสู้เขาดักเขาอ่านอยู่เขาก็ตามไอ้ตัวเนี้ยคนนึงดักนี่อ้อมมาไอ้ตัวนี้ก็จ้องอยู่พอไหลให้มันไปมันก็ถึงก่อนถ้าไม่พอดีอ่ะ
ครับ
บางทีเนี่ยมันไม่ต้องไปเป๊ะอะไรมากตัวรุกเนี่ยมันอยู่ที่จินตนาการให้มันลงไปคิดเองทำเองเพียงแต่บอกมันว่าหลักๆเนี่ยมันต้องทำอะไรจังหวะแบบนี้แบบไหนอธิบายมันคุยกับมันผมว่าเรื่องพวกนี้เด็กมันรู้สุดท้ายก็ต้องหาโค้ชที่มันแบบว่าพูดคุยกับมันแล้วเข้าใจรู้เรื่องรู้ธรรมชาติของเขานอกเหนือจากแท็กติกกลยุทธ์แล้วนะคุณจะเจาะแบบไหนเข้าไปลุม2ตัวคุณจะอ้อมหลังตัดในคุณจะทำอะไรกันแล้วแต่เรื่องของคุณแต่ว่าคุณจะต้องมีช่องว่างให้มันโชว์จินตนาการบ้างให้มันได้คิดได้ทำอะไรที่มันแปลกๆบ้างไม่งั้นนะมันก็เป็นบอลแข็งๆ
ครับ ครับ ครับ
บอลที่มันเล่นอยู่กี่หน้าแมนยูยุคเทนฮากมันเล่นอยู่หน้าเดียวเขาก็จับได้หมดอ่ะบางทีมันก็ต้องแลกกันอ่ะผมพูดแบบนี้เนี่ยบางคนบอกเอ้ยเอางี้มันก็ต้องอย่างงู้นอย่างนี้คืออันนี้เรามองในมุมที่มันแบบว่าจินตนาการใส่เข้าไปด้วย
ครับผม
ส่วนคุณจะเล่นแบบไหนเรื่องของคุณ
นะฮะแล้วก็มันมีข่าวลือออกมาด้วยครับพี่เม้งว่าเทนฮากเนี่ยไม่ได้เป็นคนอยากได้เซิร์กซี เลยนะครับผมคนใหม่ที่เข้ามาอย่างอโมริมเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองเซิร์กซีว่าเป็นตัวหลักเหมือนกันอนาคตของเซิร์กซีในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> ไม่เป็นไรถ้าก็ผมบอกแล้วว่าถ้าไม่ตรงสเปคหรือว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมทุกตัวขายได้หมดไม่จำเป็นหรอกไม่ว่าจะเป็นแรชฟอร์ดบรูโน่หรืออะไรก็ตามผมพูดมาตั้งหลายปีแล้วคือฟุตบอลเนี่ยคุณไม่สามารถสร้างทีมฟุตบอลโดยมีใครเป็นตัวหลักเป็นแกนได้นะ
ครับ อืม ครับ
ยกเว้นว่ามันเทพจริงอย่างมาราโดน่าเมสซี่เนี่ยโอเคคุณต้องยอมหรือเหยินเล็กเหยินใหญ่อะไรเนี่ยคุณต้องยอมเพราะมันเก่งจริงแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เก่งถึงขั้นนั้นเนี่ยคุณเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งตรงนี้ไม่ใช่ละ
ครับ
คุณต้องเอาระบบมาวางแล้วใส่ผู้เล่นเข้าไปแม้กระทั่งคุณมีเมสซี่เนี่ยคุณจะต้องเล่นยังไงทำยังไงเนี่ยลิโอเนลสกาโลนี่ก็ทำให้ดูแล้วในฟุตบอลโลกที่กาตาร์คือเขาเอาเมสซี่เป็นตัวตั้งแต่ระบบเขาต้องมีด้วย
ครับ
แล้วเขาจะเอาเมสซี่ไปอยู่ตรงไหนแบบไหนสุดท้ายเขาก็ไปยืนข้างหน้าเป็นตัวฟรีไปเนี่ยถ้าคุณมีเมสซี่คุณเอาเขาเป็นตัวตั้งแต่คุณอย่าลืมว่าระบบด้วยสมดุลในทีมด้วยเกมแรกที่แพ้ซาอุเนี่ยใช้กลาง2ตัวมันไม่พอไง
ครับ ครับ
ตอนหลังก็ปรับมาเป็นกลาง3ตัวเมสซี่ยังเหมือนเดิมเพราะเมสซี่เนี่ยนักบอลอย่างเมสซี่มันรู้ว่ามันต้องทำอะไรคุณแทบไม่ต้องไปบอกมันเลยมันเล่นมาฟุตบอลมาขนาดนี้แล้วระดับเทพเนี่ยคุณวางแท็กติกวางกลยุทธ์ปุ๊บบอกแผนปุ๊บมันรู้แล้วมันต้องเล่นอะไรบอกมันแค่นั้นเดี๋ยวมันลงไปมันก็เล่นได้ถ้าคุณมีนักบอลแบบนั้นนะทีเนี้ยแมนยูที่ผ่านมามีนักบอลแบบนั้นไหมมันไม่มีแต่จะเอาป็อกบาเป็นศูนย์กลางบ้างแหละจะเอามาซิยาวเป็นศูนย์หน้าตัวหลักบ้างแหละแค่มึงคิดมึงก็ไม่สบายแล้วฟุตบอลก็เลยออกเป็นอย่างที่เห็นน่ะถูกไหม
ครับ อา ครับ <laughs> ใช่
ผมพูดมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ครับผม
โอ้โหป็อกบาเนี่ยนะขออีกนิดนึง
<chuckles> ได้ครับ
ที่เขาดูดีเนี่ยเพราะว่าองค์ประกอบดีป็อกบาดูดีกับยูเว่คุณดูยูเว่ดิหลังแม่งปึกขนาดนั้นประตูก็เหนียวเซนเตอร์ก็แข็งกลางอย่างปีโลมาคิซิโออาตูโรวีดาว
ครับ ครับ
ป็อกบามันไม่เล่นสบายได้ไงอ่ะแต่มาอยู่แมนยูปล่อยมันเฉิดฉายเป็นไงอ่ะเรียบร้อยใช่ป่ะ
อืม ใช่ครับ
มันคนละแบบผมบอกแล้วมันคนละแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูมันต้องหาสมดุลก่อนอย่าเอานักบอลเป็นตัวตั้ง
ใช่ครับผม ครับ
อย่างเซิร์กเซ่ถ้ามันเล่นไม่ได้หรือมันไม่อยู่ในแนวเนี่ยคุณขายเลยคุณซื้อมา37ล้านปอนด์เนี่ยคุณซื้อมาทำอะไรอ่ะ 9.5 คุณต้องการเบอร์ 9 แต่เสือกซื้อ 9.5 มาผมก็บอกแล้วเหมือนคุณซื้อรองเท้าอ่ะคุณไซส์9คุณซื้อ
จริง
9.5 แม่งก็หลวมอ่ะ
ใช่ครับ
เดินก็ไม่ถนัดเตะหมาเตะคนก็ไม่ถนัดใช่ป่ะเดี๋ยวรองเท้าหลุดอีก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นมันไม่พอดีอ่ะไม่พอดีคุณก็เปลี่ยนใส่คู่ใหม่ให้มันพอดีเพราะฉะนั้นอย่างเซิร์กเซ่อย่างฮอยลุนเนี่ยปี2ปีเนี่ยถ้าคุณจะเอาเขาเป็นตัวตั้งเนี่ยลำบากไหมล่ะลำบากจะยิงจะจับบอลจะอะไรแต่ละลูกโอ้โหดูแล้วอึดอัดแต่ถ้าคุณเข้าเป็นอนาคตเนี่ยคุณต้องหาตัวที่เล่นได้มาก่อนซัมเมอร์หน้าเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากซื้อศูนย์หน้าดีๆมาก่อนส่วนเซิร์กเซ่ฮอยลุนเนี่ยไม่ดีก็ขายไปจะไปยึดติดอะไรเสือกซื้อมาแพงด้วยไงปัญหาแม่งอยู่ตรงเนี้ย
อืม ครับ ครับ จริง ใช่
ตอนขายรู้สึกเสียดายไงเนี่ยไอ้พวกบอร์ดบริหารแมนยูแม่งเป็นแบบนี้ซื้อมาแพงแล้วก็มานั่งปวดหัวอย่างเงี้ย
ใช่ อืม แต่ผมว่าตลาดรอบหน้าพี่เม้งมองว่าทีมซื้อขายของแมนยูจะมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเหมือนอย่างปีนี้หรือเปล่าครับ
ทีมซื้อขายใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือดูแนวโน้มว่าจะดีขึ้นเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงการเลือกตัวผู้เล่นเนี่ยคุณลดเพดานค่าตัวลงมาเนี่ยคุณจะไม่ซื้อแพงเนี่ยแล้วคุณลดเกรดนักฟุตบอลลงมามันมีผลนะเว้ยแต่สุดท้ายก็ซื้อแพงอยู่ดีอ่ะเห็นไหมสุดท้ายคุณก็ซื้อแพงอยู่ดีอ่ะตลาดที่อินีออสเอาเข้ามาเนี่ยผมถามว่าเดลิกมัสลาวีเซิร์กเซ่เนี่ยถ้าเราดูจากคุณภาพดูจากฟอร์มการเล่นเนี่ยมันไม่ถูกนะเว้ยอีกอย่างหนึ่งนักฟุตบอลพวกนี้มันไม่ใช่กระดูกสันหลังของทีมนะทั้งทีมชาติและสโมสรนะอย่างเซิร์กเซ่เล่นโบโลญญาเนี่ยมันก็ไม่ได้โดดเด่นจับตาอะไรมากมายคือบางครั้งเนี่ยแลดูว่าซื้อนักบอล30-40
ครับผม
ล้านไม่เป็นไรแต่คุณซื้อตั้ง 3-4 ตัวสู้คุณกำตังแน่นๆแล้วซื้อตัวเดียวเป้งๆเลยไม่ดีกว่า
อืมใช่ครับ
ใช่ป่ะ ผมว่าดีกว่านะเอาพูดตรงนะสมมุติว่าเริ่มจากตรงนี้นะ
ครับ
ตรงนี้ผมพูดบ่อยคุณมีงบเนี่ยคุณอยากได้ตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมึงไม่ไปซื้อเบี้ยบ้ายรายทางเกะกะหรอกเข้ามานะเล่นไม่ได้แม่งก็เป็นขยะกำตังแน่นๆไปซื้อตัวดีๆเลยเซนเตอร์กลางหน้าที่เหลือเนี่ยมึงเก็บไว้ก็ได้เอาไว้เป็นองค์ประกอบถ้าเมื่อไหร่คุณมีตัวหลักดีๆเจ๋งๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันเล่นได้เดี๋ยวตัวหลักเนี่ยมันจะแบกได้ทีนี้พอคุณไปซื้อ
ครับ อืม
30 40 เกรด B เกรด C อยู่เงี้ยมากันรวมตัวกันเยอะแยะแบบเนี้ยก็เป็นอย่างที่คุณเห็นนะพอถึงเกมกดดันหรือเขาจับทางได้ต้องมีลูกทีเด็ดพลิกแพลงเนี่ยมันไม่มีตัวไหนที่จะพลิกเกมได้เนี่ยถ้าทำทางไอ้ทำบอลลักษณะแบบนี้มันก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันแต่มันเพิ่งเป็นซัมเมอร์แรกของเขาเดี๋ยวรอดูก่อน
ครับ ครับ เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายที่รูทจะเข้ามาคุมแทนก่อนที่อโมริมจะเข้ามาพี่เม้งมองว่าแมนยูจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่า PAOK ที่เล่นล่าสุดไหมครับ
รุดนัดสุดท้ายเหรอเจอเลสเตอร์เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมว่าไม่น่าเปลี่ยนหรอกเพราะว่าเลสเตอร์ก็เคยเจอมาแล้วเพียงแต่ว่านัดนี้อาจจะมี ตัวหลักเลสเตอร์ลงเล่นหลายตัว แต่ผมว่ามันไม่หนีกันเท่าไหร่หรอก
ครับผม
เลสเตอร์ชุดที่เล่นในคาราบาวครับกับชุดนี้เพียงแต่ว่าความกระชับเขาจะมีเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเขาโดนมาแล้ว
ครับ ครับผม
เขาโดนแมนยูล่อมาเนี่ยเขาก็ต้องไปแก้แล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าฟุตบอลรุดฟานนิสเตลรอยบอกตรงว่ามันไม่ได้สลับซับซ้อนนะแท็กติกก็ไม่ได้ว่าอะไรมากมาย
อืม
ใช้จิตวิทยา
ครับ
แล้วก็กลยุทธ์ในการเล่นเราก็เห็นอยู่ 3 เกมที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างจากเทนฮากเพียงแต่ว่านักบอลมันวิ่ง
ครับผม ครับ
วิ่งแล้วก็ช่วยกันเล่นมีชีวิตชีวา เจออีกทีก็อาจจะยากยากหน่อยนึง
มาที่เลสเตอร์ซิตี้ดีกว่าครับพี่เม้งเลสเตอร์เนี่ยเพิ่งไปเสมอกับอิปสวิชมา1ประตูต่อ1นะครับผมรูปเกมเนี่ยสู้อิปสวิชไม่ได้เลย แต่ได้ความเก่าของอายูมาเหมือนอย่างที่พี่เม้งเคยพูดในเทปก่อนๆว่าอายูเนี่ยคือนักเตะที่ประสบการณ์จริงๆใช่ไหมครับผมซึ่งอายูเนี่ยไปเก็บ1แต้มได้ตอนนาที90+5ด้วย
ใช่
แล้วก็ปัญหาหลักๆของเลสเตอร์ตอนนี้คือเรื่องของกองหลังใช่ไหมครับพี่เม้งมองยังไงบ้าง
ใช่ <laughs> ก็แทบทุกนัดอ่ะเนี่ยหัวหยองหยองหัวฟูเนี่ย
วอลฟาส
หัวฟาสเนี่ย
ครับผม
มีเห็นเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงตราบใดที่เขายังอยู่นะ
ครับ
ผมก็ยังงงว่าโหแม่งเลสเตอร์เอามันมาเล่นได้ไง คือเราไม่ได้ด้อยค่าเขานะ เราดูตั้งแต่ก่อนยูโรจนยูโรจนหลังยูโรนะเขาไม่เปลี่ยนเลยอ่ะไม่ใช่ทรงผมนะ ฟอร์มอะความผิดพลาดอ่ะ
ครับผม
เล่นอยู่ดีๆเขาเตะยาวมาบอลตกพื้นกระเด้งปุ๊บมงจะให้โกหรือมงอะไรก็ไม่รู้อ่ะโดนเขาฉกไปยิงคือลูกแบบเนี้ยเขาเรียกว่าลูกอนุบาลลูกประถมเวลามันเสียแต่ละลูกเนี่ยโอ้โหเกมที่ติดตานะที่เล่นกับลิเวอร์พูลอ่ะมันคนเดียวเนี่ย2 หรือ 3 ลูกอ่ะ
ที่พลาด
วันเดียวกันนัดเดียวกันเลยอ่ะโอ้โหคือไม่รู้นะผมมองว่าตัวนี้มันไม่ผ่านอ่ะมันไม่ผ่านแล้วถ้ายังใช้งานอยู่เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นอีก
ครับผม พี่เมย์มองว่าต้องเอาใครมาแทนพี่
แล้วแต่นะผมก็ไม่รู้ว่าเอาใครมาแทนแต่ว่าเอาตัวที่มันไม่พลาดหมูหมูแบบนี้ดีกว่า
ครับ พี่เมย์มองว่าเกมนี้แมนยูกับเลสเตอร์ผลจะออกมาเป็นยังไงครับ
เลสเตอร์เนี่ยความผิดพลาดเกมรับเนี่ยยังมีอยู่เพียงแต่ว่ามันเพิ่งเจอกันมานัดนี้คงจะกำชับแล้วก็น่าจะเล่นได้เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมมันจะไม่ง่ายเหมือนที่เจอกันแล้วแล้วถ้าแมนยูเนี่ยไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีระดับหนึ่งเนี่ยชนะเขายากนะเกมกับ
ครับ ครับผม ครับ
PAOK เนี่ยคุณตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยมันด้อยมากจนแมนยูเล่นแย่ๆรุดมันบอกเลยนะครึ่งแรกกับ PAOK เนี่ยแย่เลยถ้าภาษาไทยเนี่ยต้องเรียกว่าห่วยเลยแหละแต่ครึ่งหลังโอเคดีขึ้นถ้าคุณเล่นได้ประมาณนั้นกับเลสเตอร์ก็โดนได้เหมือนกันยังไงก็ตามผมก็ยังมองว่าแมนยูอยู่ในโอลด์แทฟฟอร์ดด้วย
ครับ ครับ
เลสเตอร์ก็ยังมีความผิดพลาดอยู่ชนะได้แต่ชนะแบบเบียดๆอ่ะ
สกอร์ประมาณเท่าไหร่ครับ
2-1 แล้วกัน
2-1 นะครับมาคู่ที่8 Forest เจอกับ Newcastle นะฮะบ้าน Forest นะครับผม Forest ผมบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยมาแรงจริงๆพี่เม้งครับชนะรวดมา3เกมตอนนี้อยู่อันดับ3ของตารางด้วยนะครับผมแล้วก็ผู้เล่นที่พูดถึงไม่ได้เลยคริสวูดที่เด็ดของจริงคนนี้พี่เม้งมองยังไงบ้างครับ
คริสวูดเนี่ยมันคือเบอร์ 9 เมื่อกี้เราคุยถึงจานดูไง
ฮอย จันดูใช่ฮะใช่ 9.5 ครับ
9.5 ความแตกต่างก็คือคริสวูดเนี่ยแม่งอยู่ในกรอบเขตโทษตลอด
ครับผม
พร้อมยิงอ่ะเพราะงั้นเนี่ยคุณมีศูนย์หน้าต้องป้วนเปี้ยนอยู่
ครับ
ในกรอบเขตโทษ 18 หลาเพราะว่าประตูมันอยู่ตรงนั้น
ครับ
จันดูมึงอยู่ครึ่งสนามมึงยิงไงอ่ะจะไปเปิดไงเพื่อนจะเปิดไงอ่ะ
<chuckles> จริงพี่ใช่
มันไม่ได้ถูกว่าแล้วคุณเล่นศูนย์หน้าตัวเดียวแต่ศูนย์หน้าคุณแม่งอยู่วงกลมกลางสนามเนี่ยกว่าจะขึ้นไปเติมอ่ะกว่าจะไปอีกมันไม่ทันแล้วคือถ้ามีศูนย์หน้าอยู่ในกรอบเขตโทษป้วนเปี้ยนคริสวูดเนี่ยมันไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะแต่มันถูกฝึกมาให้เป็นศูนย์หน้าเนี่ยมันรู้เลยว่าจังหวะนี้เพื่อนหลุดไปทางปีกเนี่ยถึงเส้นหลังแล้วเนี่ยตำแหน่งที่มันจะเข้าไปยิงประตูมันอยู่ตรงไหนมันมีลูกนึงอ่ะที่เพื่อนหลุดไปถึงเส้นหลังทางซ้ายอ่ะมันถลำไปข้างหน้าแล้วอ่ะมันถอนตัวกลับมาปุ๊บเพื่อนเปิดมามันยิงเข้าเลยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสัญชาตญาณกองหน้าเพราะมันถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กแต่มันไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายแต่มันรู้เหลี่ยมว่ายืนตำแหน่งนี้ลูกนี้มายิงเลยหรือจับก่อนหรือว่าพุ่งเข้าไปมงเข้าไม่เข้าอีกเรื่องนะ
ใช่ครับ ครับผม อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แต่มันรู้ว่าจะต้องทำยังไงกับจังหวะนี้ในขณะที่ศูนย์หน้าบางคนไม่ได้ถูกฝึกมาไม่ได้มีสัญชาตญาณกองหน้าเนี่ยจังหวะตัดสินใจเสี้ยววินาทีบางทีมันไม่ทันเนี่ยข้อดีของคริสวูดเป็นแบบนี้ไม่งั้นมันจะยืนระยะได้ไงถ้าลองคุณเอามันไปเล่นทีมอื่นหรือทีมอะไรเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นตัวประหลาดตัวอะไรเลยก็ได้แต่เล่นฟอเรสต์มันไม่กดดันไงอันนี้ต้องให้เครดิตนูโน่ด้วยเพราะเขารู้ว่าคริสวูดเนี่ยความสามารถจำกัดคุณจะให้มันไปครองบอลเก็บบอลต่อเกมพลิกบอลเนี่ยไม่ใช่
ครับผม อืม ครับ ครับผม
มีศูนย์หน้าอย่างคริสวูดเนี่ยคุณให้มันรอยิงอย่างเดียวเพื่อนทำทางมาจ่ายแบบไหนยังไงนัดแนะซ้อมกันมาเพราะว่าคริสวูดทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้รอยิงอย่างเดียวป้วนเปี้ยนอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ย
อืม นอก รอยิง แล้วอันดับ3ของตารางพรีเมียร์ลีกตอนนี้เนี่ยพี่เม้งมองว่าเขามีลุ้นไหมที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกใช่
ฟอเรสต์เหรอ ยากผมว่าเดี๋ยวเล่นมาสักพักเขาจะขยับลงมาอยู่ที่ที่ควรอยู่
ยากใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ
แรงเสียดทานยืนระยะยากลำบากแต่ว่าในแต่ละปีอ่ะบางปีมันมีทีมแบบนี้เห็นไหมทีมแบบนี้มันจะทำได้เราเห็นบ่อย
ครับ ใช่
อย่างวิลล่ากำลังทำให้เห็นอยู่แล้วก็ซีซั่นที่แล้วทำให้เห็นอยู่บางปีมันก็มีแต่เรามองภาพรวมเนี่ยเดี๋ยวพอมันผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคู่แข่งเริ่มจับทางได้หรือว่าตัวหลักเจ็บหรือตื้อตันเนี่ยมันก็จะอาจจะไม่ชนะรัวๆแบบนี้ก็ได้ผมมองที่ศักยภาพนักบอลเนี่ยยังไม่น่าจะถึงขนาดขึ้นมาอย่าว่าลุ้นแชมป์เลยลุ้น top four เนี่ยผมว่ายังลำบากนะ
ครับ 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 ครับผมมาที่นิวคาสเซิลกันต่อดีกว่าครับผมนิวคาสเซิลเพิ่งเอาชนะอาร์เซนอลไป1-0จากอเล็กซานเดอร์อิซักที่หม่งชงที่หม่งเข้าประตูเข้าไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนิวคาสเซิลเล่นในบ้านเนี่ยเล่นดีมากๆในจากที่ผมดูมาจากผลการแข่งขันต่างๆนะครับพี่เม้งมองว่าเจอฟอเรสต์ที่ต้องไปเยือนเนี่ยจะเป็นยังไง
ฟอเรสต์มาดีๆนะแต่ผมว่านิวคาสเซิลเนี่ยเวลาที่เขาเข้าล็อกเข้าฟอร์มเนี่ยมันก็แพ้ยากเหมือนกันเกมที่เล่นอาร์เซนอลเนี่ยเล่นดีมากนะ
ครับ
เล่นดีแบบไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ครับผม
ถ้าเขาเล่นได้สัก 70-80% ของเกมนั้นนะผมว่าเกมเนี้ยเขาเสมอหรือเขาชนะได้เลยนะแต่ว่านิวคาสเซิลก็อย่างว่าฟอร์มไม่ค่อยเอาแน่เอานอนไม่ได้
เพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยเขาชอบมาพลาดกับทีมเล็กด้วยพี่เม้งมองอย่างนี้ด้วยไหมครับนะฮะแล้วเกมนี้เนี่ยเขาอาจจะมีขยับโซเลนดอร์มาเล่นขึ้นสูงจากอาการบาดเจ็บของจาคอบเมอร์ฟี่ด้วยพี่เม้งมองผลการแข่งขันของคู่นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เกมนี้ผมว่ามันจะยากสำหรับฟอเรสต์เพราะว่านิวคาสเซิลเวลาเล่นเกมเยือนเขาเล่นเกมรับเลยเล่นเกมรับแล้วก็อาศัยจังหวะสวนกลับคู่นี้ฟุตบอลน่าจะเข้าทางนิวคาสเซิลนะผมว่านิวคาสเซิลไม่น่าแพ้
ครับ สกอร์ประมาณเท่าไหร่ครับพี่เม้ง
1-1
1-1 เสมอกันมีสกอร์นะครับคู่ที่ 9 ครับพี่เม้งสเปอร์เจอกับอิปสวิชนะครับผม3ทุ่มนะฮะสเปอร์เนี่ยในลีกเพิ่งไปถล่มวิลล่ามา 4-1 ในลีกมานะครับผมจากผลงานของโซลันกี้ที่ยิงไปนะครับผมตามมาด้วยการเล่นยูโรป้าไปเพิ่งไปแพ้มากับกาลาตาสลาย 3-2 นะครับผมโดยที่แอนเนี่ยก็จัดชุดผสมอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ส่งซอนฮึนบินกับแบรนดอนจอห์นสันออกสตาร์ทพี่เม้งมองเกมที่เราต้องเจอกับอิปสวิชทาวน์เป็นยังไงบ้างครับ
กองหลังมีปัญหา ถ้าขาดตัวหลักเนี่ยลำบาก ดากูซินผมว่ามันสดนะ รูปร่างดีแข็งแรงแต่ว่าจังหวะเข้าบอลจังหวะตัดสินใจไม่ค่อยดี เมื่อคืนก็พลาด กองหลังเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาได้ แต่ข้างหน้าเนี่ยยังน่ากลัวอยู่
ครับผม
คาดเดาลำบากว่ะสเปอร์ อย่างวันเจอวิลล่าเนี่ย ใครจะคิดว่าวิลล่าแม่งจะยับขนาดนั้นวะ ใช่ไหมเรา
ใช่ใช่ใช่
ก็มองว่าไปตั้งรับแล้วอาจจะมีจังหวะสวนเล่นไปเล่นมาโดนสเปอร์กดซะจนรัวๆเลยแล้วก็พลาดเอง
ครับ
วิลล่าเนี่ยแล้วก็โดนไปเกมนี้เดาลำบากนะ แต่ตราบใดที่ข้างหน้ายังอยู่ครบนะ จอห์นสัน โซลังกี้ แมดดิสัน ซนฮึงมินเนี่ย ผมเชื่อว่ามีสกอร์แน่
ครับผม
ถ้ากองหลังไม่แย่กันเองนะไม่แย่กันเอง
ครับ
ผมว่าสเปอร์จะชนะได้
พี่เม้งพอจะผมอยากรู้ความเห็นของพี่เม้งว่าในเกมรุกของสเปอร์เนี่ยครับผมพอเล่นในบ้านเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอไปเยือนเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่งพี่เม้งมีความเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ครับ
คือจริงๆเขาก็เล่นแบบนี้แหละแต่ว่าแต่ละเกมที่ผ่านไปอ่ะมันอยู่ที่กองหลังเอาอยู่ไหม
ครับ
เพราะว่าฟุตบอลสเปอร์เนี่ยมันบุกทั้งทีม
อืม ครับ
มันไม่ได้บุกแค่กองหน้ากองกลางนะแบ็คเบิร์กมัน
ครับ
invert เติมขึ้นไปอุตลุดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะเสียบอลถูกเขาโต้กลับมาเนี่ยคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันจะต้องวัดวากับกองหน้าอยู่เป็นประจำ
ครับผม
และจังหวะกองหลังกองกลางวิ่งลงไม่ทันเนี่ยมันจะเกิดปัญหา
ครับ
มันเล่นแบบนี้มาตั้งนานแล้วไง คือมันอยู่ที่ว่าแต่ละนัดเนี่ยคู่ต่อสู้ไม่คมฉวยโอกาสไม่ได้
ครับผม
หรือกองหลังสเปอร์เอาอยู่เนี่ยวันนั้นก็ชนะ เพราะข้างหน้าเขายิงได้สเปอร์เนี่ยข้างบนเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือข้างหลัง
อืมข้างหลังเพราะว่าเหมือนที่พี่เม้งพูดประจำนั่นก็คือหลังลอยใช่ไหมครับสเปอร์ชอบหลังลอยเพราะว่าเวลาบุกก็คือบุกหมดเลยแต่พอเวลาโดนสวนก็คือจะถอยไปไม่ทัน
ใช่ อืม อืม ไม่ทัน
แล้วอิปสวิชทาวน์ครับผมหลังจากที่เพิ่งไปเสมอกับเลสเตอร์มาแล้วก็เล่นแบบน่าจะชนะมาหลายเกมมากๆแล้วครับพี่เม้งมองว่าเจอกับสเปอร์รอบนี้นี่จะงานหนักไหมครับต้องไปเยือนด้วย
ผมว่าอิปสวิชไปเยือนสเปอร์ ถ้าสเปอร์ยังบุกได้มาตรฐานนะ ต่อให้หลังลอยหลังรั่วนะ คู่นี้แต่สเปอร์ยิงท่วมได้ เพราะอิปสวิชเนี่ยแต่ละนัดผ่านไปเนี่ยแสดงให้เห็นว่ายืนระยะลำบาก
ครับ
เล่นดีอยู่สัก 15 นาที ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก็เสียประตูแล้ว ไม่มาตรฐานแต่ละเกมผ่านไปเนี่ยศักยภาพคุณภาพประสบการณ์เนี่ยมันเห็นชัด
ครับผม ครับ
ถ้าคุณดีคุณต้องยืนระยะให้ได้ 90 นาที
ครับ
แต่บางทีเขาดีอยู่แค่ช่วงเวลานึง
ครับ
พอเขาหลุดปุ๊บเขาโดนรัวๆเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเขาเอากลับมาไม่ได้
ครับผม
ผมว่าถ้าสเปอร์ข้างหลังละเอียดหน่อยนะ เกมนี้ผ่านง่าย
แล้วผมอยากทราบผลสกอร์ของคู่นี้หน่อยครับพี่เม้งลองทายมาหน่อย
คู่นี้เหรอ
ใช่ครับ
3-1 แล้วกัน
3-1เป็นสเปอร์ชนะใช่ไหมครับ
ใช่
3-1 นะครับมาที่คู่สุดท้ายครับผมเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เชลซีพบกับอาร์เซนอลนะครับผม 5 ทุ่มครึ่งเป็นคู่สุดท้ายนะครับผมเชลซีเนี่ยหลังจากในลีกที่เพิ่งบุกไปเสมอกับแมนยูเนี่ย1-1ในแล้วก็ในคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเพิ่งไปถล่ม FC โนอาไป 8-0 นะครับผมพี่เม้งมองเชลซีตอนนี้เป็นยังไงบ้างสะดุดไหมกระท่อนกระแท่นไหม
เชลซีเนี่ยสมดุลอยู่ที่กองกลาง
ครับ
ต้องหาให้เจอแล้วก็คู่เซนเตอร์แบ็กอย่าผิดพลาดส่วนบุคคลบ่อย แต่ละเกมเนี่ยเราเห็นมาโดยตลอด
ครับ
2 จุดเนี้ยอย่างอื่นผมมองว่าโอเคแล้วตัวรุกเกมรุกเนี่ยโอเค แต่ความสมดุลตรงกลางแล้วก็ ความผิดพลาดส่วนบุคคลของคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ย
ครับ
ลดน้อยลงหน่อยนึง แล้วก็วันไหนเนี่ยถ้าจะเปิดเกมรุกอ่ะให้เปิดเกมรุกเลย
อืม
อย่าเล่นแบบครึ่งๆกลางๆ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่มาเลสกากำลังปรับอยู่นะ
ครับ
เรื่องสมดุลกองกลางเรื่องของสมดุลของเกม
ครับ
ระหว่างเวลาเนี่ยอย่างช่วงแรกๆเนี่ยบุกกระหน่ำเลย บุกยิงเขาเขายิงด้วย ยิงเขาวันไหนยิงเขาไม่ได้เจาะเขาไม่เข้าก็เสมอไม่ก็แพ้
ครับ
เนี่ยฟุตบอลเชลซีมันเลยสวิงผลการแข่งขันมันสวิง
แต่ปัญหาหลักๆคือเกมนี้เนี่ยโคพาเมอร์อาจจะไม่ได้ลงเพราะว่าต้องไปเช็ค CT สแกนหลังจากที่โดนลิซันโดมาร์ติเนสทำฟาวล์ไป
อืม
จังหวะนั้น
อืม
พี่เมย์มองว่าขาดโคพาเมอร์เนี่ยเชลซีจะหนักไหมครับ
หนักเลยเพราะว่าเขาแบกอยู่นะแนวรุกเนี่ยคือริมเส้นเนี่ยเร็วจริงแจ็คสันเร็วจริงแต่ถ้าไม่มีตัวออกบอลเนี่ยไม่มีตัวเล่นด้วยเนี่ยก็ลำบากอยู่เพราะว่าซ้ายขวาเนี่ยมันก็ต้องมีตัวเปิดมีตัวจ่ายบอลให้โดยเฉพาะศูนย์หน้าแจ็คสันเนี่ยมันทำเองชงเองกินเองไม่ได้มันต้องมีตัวทำผมว่าถ้าโคพาเมอร์เล่นไม่ได้เนี่ยมันจะยวบไปพอสมควรเลย
ครับ อืม ครับ ครับผม มาที่ฝั่งของอาร์เซนอลดีกว่าครับ
อืม
อาร์เซนอลในลีกเพิ่งแพ้นิวคาสเซิลไป0-1
อืม
นะครับผมต่อด้วยการแพ้อินเตอร์ไป0-1อีกในเกมยูฟ่า
อืม
พี่เมย์มองว่าตอนนี้ฟอร์มอาร์เซนอลนี่คือตกลงไปเยอะเลยไหมครับ
คือมันเป็นจังหวะที่เล่นแล้วไม่ได้ประตูเล่นแล้วแพ้จริงๆมันไม่ได้แย่อะไรมากนะ
ครับผม
เกมกับนิวคาสเซิลเนี่ยก็มีโอกาสครองบอลได้มากอะไรมากแต่ว่านิวคาสเซิลวันนั้นน่ะต้องให้เครดิตว่าเขาเล่นดีจริง
ครับ
พอถึงเกมกับอินเตอร์มิลานเนี่ยก็อาร์เตต้าจบเกมบอกว่าถ้าเล่นได้ประมาณเนี้ยเจอเชลซีเขาว่าเขาชนะเชลซีได้นั่นหมายความว่าอาร์เซนอลก็เล่นได้ดีระดับหนึ่งผมนั่งดูอยู่อาร์เซนอลก็บุกกดดันอินเตอร์ได้อยู่เพียงแต่เขามาเสียจุดโทษจังหวะนั้นน่ะ
อืม ครับ อืม
เสียจุดโทษจังหวะนั้นน่ะแล้วเขายิงไม่ได้ไง
ครับผม
รูปเกมโดยรวมช่วงหลังเนี่ยมันไม่ได้แย่นะเกมกับลิเวอร์พูลที่เสมอเนี่ยเขาก็เล่นได้ดีครึ่งแรกเนี่ยดันเกมรุกสู้เลยเพียงแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยมันก็มีปัญหาเซนเตอร์บาดเจ็บด้วยอะไรด้วยอย่างที่เรารู้กันอยู่สุดท้ายจบด้วยคีวีออไปยืนเซนเตอร์เงี้ยสำรองกาเบรียลก็เจ็บอะไรเงี้ยผมว่าแต่ละเกมอาร์เตต้ามันเจอปัญหาเยอะแล้วพยายามแก้ไอ้ไม่มีโอเดกาเนี่ยมันไม่มีตั้งนานแล้วเนี่ยมันก็เป็นปัญหาใหญ่แล้วแต่ละเกมบางเกมโดนใบแดงโดนใบแดงรัวๆ3-4
ครับ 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 ครับ
นัดเงี้ยบางเกมผู้เล่นบาดเจ็บอะไรต่างๆเปิดเกมรุกแล้วเจาะไม่ได้หลายอย่างมันเป็นปัญหาใหม่ที่เข้ามามันไม่เหมือน2
อืม
ปีที่ผ่านมาเล่นด้วยความสบายใจผู้เล่นไม่ค่อยเจ็บรุกรับได้แต่พอมาปีนี้ปุ๊บเสียโอเดกาดกองหลังแบนสลับกันแบนเดี๋ยวไลซ์แบนด้วยกองกลางมาแบนอีก
ครับ ครับ
กองหลังมาเจ็บอีกเนี่ยเป็นปัญหาใหม่ขึ้นมา
แต่มันก็มีข่าวดีเป็นข่าวดีสำหรับแฟนคลับอาร์เซนอลนะครับว่าตอนนี้มาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยก็กลับมาพร้อมที่จะสตาร์ทเป็น
อ่า
11 ตัวจริงแล้ว แต่ข่าวร้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือเดแคลนไรซ์เนี่ยนิ้วเท้าหัก
อืม อืม
แล้วก็อาจจะต้องฝืนลงเล่นหรือเปล่า หรืออาจจะต้องเช็คฟิตอีกทีนึง แต่พี่เม้งมองยังไงครับพี่ว่า
อืม ไม่เป็นไรก็ยังมีเมริโน่มีปาเตอยู่
อื
เมริโนปาเตคุณอาจใส่ไคฮาแวร์ตปุ๊บแล้วก็เติมตัวรุกเข้าไปถ้าคุณจะบุกเขาอ่ะ
ครับผมมองว่าถ้าเกิดมีการกลับมาของโอเดการ์ดเนี่ยจะทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ยดูวูบวาบดูมีมิติมากขึ้นไหมครับ
อ๋ออันนี้แน่นอนเพราะขาดเข้าไปเนี่ยเห็นชัดเพราะว่ามันไม่มีตัวที่จะไปเล่นอยู่ตรงหน้าลายอ่ะเล่นลูกสั้น killer pass หรือว่าออกไปที่ว่างเอาบอลสวยๆแล้วมาเล่นกับเพื่อนเนี่ย
ครับ
โอเดการ์ดมันเก่งเรื่องพวกนี้เล่นที่ช่องว่างหาที่ว่างไปเล่นกับเพื่อนตรงเนี้ย
ครับ
เวลาโอเดการ์ดอยู่ในสนามอ่ะซาก้ามันจะมีชีวิตชีวาสังเกตดูดิพอโอเดการ์ดไม่อยู่ปุ๊บซาก้ามันเล่นด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ไปได้บ้างไม่ได้บ้าง
ครับผม ครับ
เพราะไอ้ตัวที่จะมาเล่นแบบโอเดการ์ดในอาร์เซนอลมันไม่มีไคฮาแวร์ตเชื่อมเกมได้ระดับหนึ่งเดแคนไลส์เนี่ยมันมีพลังงานวิ่งขึ้นวิ่งลงแต่เรื่องจินตนาการเรื่องพรสวรรค์เขาก็มีจำกัดเพราะฉะนั้นมันขาดตัวนี้ไปเนี่ยมันไม่มีใครแทนได้
ครับ ครับผม พี่เม้งมองคู่นี้เนี่ยคู่ดึกเนี่ยจะเดือดไหมครับเชลซีอาร์เซนอล
น่าจะเดือดลอนดอนดาร์บี้แมตช์คู่นี้ส่วนใหญ่มันจะเดือดนะ
แบบบุกกันไปบุกกันมาอย่างนี้หรือเปล่าครับพี่เม้งหรือว่า
น่าจะแหละคือผมว่ามันคงไม่จดจดจ้องจ้องนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็พร้อมจะเอาชนะกันน่ะ
ครับ พี่เม้งมองว่าผลสกอร์ออกมาจะเป็นยังไงครับผม
คือเชลซีเนี่ยถ้าไม่มีพาวเวอร์เนี่ยโอ้โหข้างหน้าเนี่ยยุบไปเยอะนะผมมองว่าอาร์เซนอลความแน่นอนมีมากกว่า
ครับ น่าจะหมด ครับ
อาจจะอยู่ในฟอร์มไม่ดีผลการแข่งขันไม่ดีแต่ผมว่ารูปแบบการเล่นวิธีการเล่นยังดีอยู่เพียงแต่ว่าสกอร์ไม่มาผลการแข่งขันไม่มาที่อยากได้ที่ต้องการไม่มาแต่วิธีการเล่นรูปเกมยังดีอยู่ตั้งแต่เกมกับลิเวอร์พูล
ครับ ครับ
นิวคาสเซิลอินเตอร์มิลานเนี่ยเขาเล่นได้ระดับนึงนะไม่ได้ขี้เหร่มากไม่ได้แย่อะไรเลยแต่ประตูไม่มาผลการแข่งขันไม่มา
ครับ ครับ
ผมยังมองว่าอาร์เซนอลไม่น่าแพ้
พี่เม้งครับแล้วทีเนี้ยเชลซีอะครับถ้าเกิดในกรณีที่ว่าไม่มีโคพาเมอร์แล้วลองคิดเล่นๆดูว่าถ้าเกิดเป็นเปโดเนโต้อะครับเพราะช่วงนี้เขากำลังจีจาร์ดเลย
ไม่มีพาวเมอร์มันยังมีเอ็นคุนคูอีกที่เล่นในตำแหน่งบทบาทเดียวกันได้
ครับยังพอทดแทนกันได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้แต่จะดีเท่าไม่เท่าเนี่ยอีกเรื่องนึง แต่ยังไงก็ตามพาวเมอร์มันตัวหลักเราเห็นมาแล้ว
นะฮะ ครับการมีพาเมอร์คือชีวิตเลยอะแบบ วูบวาบ
มันแน่นอนกว่าคาดหวังได้มากกว่า
มองผลสกอร์ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับพี่เม้ง
คู่นี้ผมว่าเสมอนะสกอร์ 1-1
1-1 นะครับอ่ะครบถ้วนนะครับผมสำหรับวิเคราะห์พรีเมียร์ลีกนะครับผม